เฮ็ดแนวกินพี่น้อง <laughs> ครั้งแรกเฮ็ดแนวกินยามเช้า แปดโมงเช้า ในรอบเจ็ดปีกว่า เพราะว่าหยังคะ คุณแม่ผัวเพิ่นย้ายไปอยู่บ้านพักคนชราแล้ว เออ ก็เลยได้เฮ็ดอันนั้นอันนี้ อัน อันพุ่น สะดวกนะคะ โลดพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้อั่นแกงเห็ดเข็มทองเด้อ จะลองแกงเบิ่งนะคะ ทรพีทัพพีก็เอามาจากประเทศไทย ไป ไป ไปไทยอีกนี่ก็สิซื้อมาใหม่ ซื้อมาอีกเพราะว่าหยัง มันมีอันเดียวนะคะ ฉันก็อยากใช้ ทรพีทัพพีของประเทศไทยนะคะ อืม พี่น้องค่ะ อือฮึ แกะกระเทียมก่อน จั่งค่อยสิตัดอัน เห็ดเข็มทอง ของลูกสาวน่ะทอด ทอดปีกไก่ ของสามีนั่นกันต้มไข่ ทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์น่ะ ครอบครัวยายามักกินต้มไข่ อันฝรั่งเพิ่นก็กินกับขนมปังเนาะ ยายาก็กินกับอันนี้แหม กับอัน น้ำปลาแหม พี่น้องรุ่นราวคราวเดียวกันกับยายาเนี่ย สามสิบกว่าๆสี่สิบเทิร์นเนี่ย สิรู้เลยการกินต้มไข่ใส่น้ำปลาเนี่ย มันแซ่บส่ำใดพี่น้อง แซ่บแซ่บเด้กินทุกอาทิตย์ ต้มไข่น้ำปลาเนี่ย ต้มไข่แม่นบ่ แกะดีๆแล้วใส่ในถ้วย เอาน้ำปลาเหยาะใส่ แล้วก็เอาอั่น สมัยโบราณก็เอามือยี้ๆแม่นบ่ สมัยนี้ก็เอาส้อม ส้อมมายี้ๆให้มันเข้ากันกับน้ำปลา อืม พี่น้อง ยายาตื่นเต้นแฮงเด้อ ได้เฮ็ดแนวกินยามเช้าคล้ายๆกับว่าลุกขึ้นมาเฮ็ดยามเช้า เอ้ยลุกขึ้นมาเฮ็ดแนวกินยามเช้าให้ ให้ตัวเองให้ ให้ลูกให้ผัวอันนี้เข้าใจบ่ อันนี้เฮ็ดแต่ เสาร์อาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์พี่น้อง วันธรรมดากะ ยายากินขนมปังแผ่นเดียวกะแล้วยามเช้าเนาะ กินกล้วยครึ่งหน่วยกะแล้ว ยามเที่ยงกะแล้วแต่สิอยากกินหยังเฮ็ดกินจั่งซี้นะอืม ส่วนสามีเลาก็ไปเฮ็ดงานเนาะเลาก็กินขนมปังเลาก็แล้ว พี่น้องคะพี่น้องคะ จะหาขยะมาใส่นะคะ ต่อไปเป็นการ ล้างเห็ดเข็มทองพี่น้องเอ้ย โอดโทษเนาะ <laughs> เฮ็ดแนวกินกะร่องแพงส์ เอาค้อนศอกมาพี่น้อง ก่อนหน้านี้เนาะยายาย่าเอามาแกงแม่นบ่ก็สิตัดเป็นเป็นสองท่อน เห็ดเข็มทองเนี่ย แต่อันนี้บ่บ่ตัดเอาแต่รากมันออกแล้วก็เฮ็ดแบบนี้เลย บ่เห็นหน้าบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ฟังแต่เสียงก็พอ ฮะ แกงสามห่อนะคะ สิลองให้ลูกสาวกินนำลองเบิ่ง ลูกสาวแอนเดียน่ะ เลาเป็นอิหยังที่ ที่กินง่ายเดะ อืม กินง่ายคัก โอ๊ย ร่วงหมดแล้วพี่น้องเอ๋ย อืม ลูกสาวแอนเดียน่ะเป็นคนกินง่าย หัดให้กินผักตั่วเพราะว่าอั่น ยาย่าแม่ยาย่านี่มักกินผักแหมพี่น้อง อืม ก็เลยอยากให้ลูกสาวกินนำนะคะ แบบนี้จะง่ายกว่าบ่แน่ จั่งซี้แหล้ว รากมันหล่นแหมคันเราเฮ็ดจั่งซี้แหมพี่น้อง อือฮึ ก็เลยอั่น อือฮึ ปาดในถุงมันจะดีกว่า อันนี้มันรากมันอันนี้แหม บ่โอเคปานใดเดะ <coughs> ออกบ่เบิด อันเห็ดเข็มทองนี่เนาะ อันเห็นดอกมันคือยังเห็ดปวกหน่อยบ้านเฮาแม่นบ่พี่น้อง ก็เลยคิดว่าบ้าลองเอามาแกงเหมือนกันนะ เอ้ยแซ่บ ก็เอาไปหมกใส่หน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ แต่ว่ามื้อนี้สิแกงค่ะ แกงลาวๆแกงบ้านๆสไตล์ย่าๆนี่แหละ สไตล์แถวบ้านย่าๆนี่แหละ หนักค่ะ อือฮึ <coughs> ช่วงเตรียมของเตรียม อุปกรณ์ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ